สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามีข่าวด่วนข่าวล่าข่าวเร็วนะครับจะมาบอกทุกๆคนนะครับผม ตอนนี้ อีเวนต์ Top Transfer เนี่ย กำลังจะเข้านะครับในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับมีข่าวหลุดออกมาแล้วนะ ว่ามีการ์ดนี้นะครับนี่นี่นี่การ์ดนี้เลยก็คือการ์ด โรนัลโดนะครับตำแหน่ง striker นะครับ Overall ไม่แน่ชัดว่าหนึ่งร้อยสิบสองหรือหนึ่งร้อยสิบห้านะฮะบางที่บอกหนึ่งร้อยสิบสองบางที่บอกหนึ่งร้อยสิบห้าในเรื่องของ Overall ไม่แน่ใจนะฮะ แต่ว่ามาแน่ๆเลยนะการ์ดใบที่สองก็คือลิโอเนลเมสซี่นะครับ Overall ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับบางข่าวก็บอกหนึ่งร้อยสิบสองบางข่าวก็บอกหนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ตำแหน่งก็คือ ซี เอ เอ็ม นั่นเองนะครับผมในเรื่องของการจะได้หรือไม่ได้นี่ไม่แน่ใจจริงๆนะว่ายังไงนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นข่าวที่มันหลุดออกมาแต่ว่าเก็บเยอะแน่ๆเลยนะครับทีนี้เรามาวิเคราะห์ในเรื่องของ เอ่อการ์ดนักเตะกันบ้างนะฮะมีนักเตะที่นอกจากโรนัลโดแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่เนี่ย ก็มีการ์ดอื่นๆด้วยนะฮะอ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับผม ก็ ค่อนข้างที่จะ มีเยอะมากเหมือนกันนะแต่ว่าการ์ดที่น่าสนใจนะต้องต้องเอาการ์ดที่น่าสนใจไว้ก่อนแล้วกันนะครับเอ่อก็จะบอกว่า อืมอย่างตำแหน่งนะครับตำแหน่งเอ่อ left wing นะครับปีกซ้ายนะฮะก็มีตัวที่น่าสนใจนะก็คือแจ็คกิลิตนะครับผม มากับ overall ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะฮะไม่แน่ใจว่าชัวร์หรือเปล่านะ หนึ่งร้อยสิบสองนะฮะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของมาเทียลก็อาจจะราคาตกนะต้องบอกไว้ไว้ก่อนนะฮะว่ามาเทียล ก็ราคาอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้ ในราคาประมาณหกล้านแล้วนะครับอาจจะต้องรีบรีบปล่อยแล้วล่ะนะ เพราะว่ากิลิกแต่ว่ากว่าจะได้นะก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันแหละเนาะโอ้ร้อยสิบ ดูผิดนะฮะแจ็คกิลิตร้อยสิบนะครับผม บางที่บอกร้อยสิบสองเนาะเอาเอาเป็นว่ามีการ์ดออกมาแน่นอนนะแต่ในเรื่องของ overall เนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยนะฮะการ์ดไปที่สองนะก็คือ right wing นะครับ จะเป็นซานโชนะแต่ว่าซานโชร้อยหกนะฮะ ก็นั่นหมายความว่ากรีนวูดนะฮะยังยังดีอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์การ์ดของกรีนวูดอีกทีหนึ่งนะครับผมการ์ดใบที่ สามนะครับที่นอกจากโรนัลโดเมสซี่แล้วเนี่ยก็จะมีการ์ด ผู้รักษาประตูนะฮะดอนนารูม่าโอ้โหตัวนี้แหลมมากๆเลยนะฮะเป็นขวัญใจมหาชนเลยนะในช่วง ปีที่แล้วนะฮะปีนี้ก็ตอนนี้ย้ายมาอยู่ปารีสแล้วนะครับผม Overall หนึ่งร้อยสิบสองนะฮะก็น่าคิดว่านะเดาว่านะ การ์ด Overall ที่หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยน่าจะได้ฟรีกันแต่ในการ์ดของ Overall หนึ่งร้อยสิบห้าเนี่ยน่าจะอาจจะต้องเสียตังค์ซื้อแหละอาจจะต้องเติมแหละเอาง่ายๆนะฮะ มีการลูกากูด้วยนะครับ ใครที่ งบไม่พอนะฮะ ก็เล็งการ์ดลูกากูไว้ได้เลยครับ พี่ตู้เย็นของเรานะครับผม ตำแหน่ง striker นะครับ overall ร้อยสิบสาม นะฮะ อ่า มีตำแหน่งอื่นไหม ตำแหน่งอื่นนี่ดูแล้ว นี่ตรงนี้นี้ อาร์ บี นะครับ อาร์ บี เอ่อ นอกจากอาโนเนี่ยก็จะมีคาวาโยใช่ไหมครับ แต่ฮาคิมินะครับ อีเวนต์หน้าเนี่ยมาเป็นเข้าชิงนะฮะ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ overall น่าสนใจมาก คิดว่าน่าจะได้ฟรีแหละนะ ดังนั้นเนี่ยการ์ด อาร์ บี อาจจะ drop ลงนะฮะ แต่ว่า ด้วยด้วยความที่ แฟนบอลลิเวอร์พูลเยอะ ราคาอาจจะไม่ตกมากสักเท่าไหร่นะครับผม ตำแหน่งอื่นๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน ซี บี ซี บี ซี บี นี่มีเซโจ รามอสด้วยนะฮะ ร้อยสิบเอ็ด นะครับผม อืม ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ถ้า ซี บี มาก็ ราคา แต่จริงๆ ซี บี ล่าสุดตัวมากินยอสนี่ก็ไม่ได้ราคาแพงอะไรนะ ไม่ เอ่อ ต่ำกว่า สิบ ล้านอีกนะฮะ ดังนั้นรามอสก็ ราคาก็คงไม่ไม่ เอ่อ มากินยอสก็คงจะราคาไม่ drop ไปกว่านี้หรอก อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของวิธีการเก็บนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน นี่ภาพแรกนะฮะ ก็คือ ภาพนี้ครับโรนัลโดเมสซี่นี่นะฮะ ก็จะบอกว่า เนี่ยแต้มใช้ไปเยอะเหมือนกันนะฮะ เยอะมากๆเลยนะ การเก็บนะคิดว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ ก็คือเก็บอีเวนต์เอ่อเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่า เป็นแค่ skill game นะครับ ก็เก็บไม่ยากนะฮะ แต่อาจจะเก็บใช้เวลานาน ไม่แน่ใจว่าอีเวนต์นี้ จะ ยี่สิบเอ็ด วันหรือเปล่านะครับผมเอ่อมี วี เอส เอ หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าผู้เล่นเจอผู้เล่นอีกหรือเปล่านะฮะ โหมดนี้นะ ก็วิธีการเก็บนะฮะ ก็เก็บ point นะครับ เพื่อที่เอาไปแลกนักเตะนั่นแหละเนาะ ก็จะมีสายเติมกับสายไม่เติมนะฮะ สายเติมก็อาจจะถึงเร็วนิดนึงนะฮะ อาจจะได้ของที่ดีกว่านะครับ แลกมากับการเสียตังค์นั่นเองนะครับผม เออ ก็ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เรามา เรามาเล็งในเรื่องของตลาดกันดูนะครับ ตัวที่ได้รับผลกระทบเนาะ มีตัวไหนบ้างนะครับ มีมาเที่ยวแน่นอนเนาะ มาเที่ยวแจ็คกิริตจะเข้ามานะ แต่ว่าใครที่เป็นแฟนบอลแมนยูก็มาเที่ยวก็น่าจะถูกลงกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันจะมีแจ็คกิริตที่ overall ที่สูงกว่านะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูตัวนี้ฮะ ตัวนี้ที่ ที่มองนะ มองว่ามันจะราคาน่าจะดีดตัวขึ้นนะฮะ ตัวนี้เลยฮะ Greenwood ครับผม ตอนนี้ราคา Greenwood เนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ล้านนะฮะ เจ็ดถึงแปด ล้าน เมื่อกี้เราไปดูราคามาแล้วนะ เออไม่ใช่ เมื่อกี้เราไปดูในเรื่องของการ์ดนักเตะมาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่ามีซานโชนะตำแหน่งเดียวกันทับ ทับทีมเดียวกันด้วยนะ แต่ว่า overall เนี่ยน้อยกว่ากรีนวูดนะฮะดังนั้นกรีนวูดในอีเวนต์นี้ยังเป็นต่ออยู่นะครับ ซึ่งเชื่อว่าราคาเนี่ยน่าจะดีดไปที่เกิน สิบ ล้านแน่ ๆ เลยนะฮะ หลังจากวันนี้ หลังจากวันนี้จบอีเวนต์วันนี้ไปนะ ราคากรีนวูดน่าจะขึ้นไปที่ไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านนะครับ ตอนนี้อันนี้คือเรา search ราคาที่ สิบ ล้านแล้วนะ มีน้อยคนมากที่จะขายนะฮะ ก็เนี่ยครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด ล้านเลยนะฮะ ใครที่ได้ของถูกมาเมื่อวัน สอง วันที่แล้วนะ อยู่ที่ หกเจ็ด ล้านนะฮะ ยินดีด้วยนะครับผม คุณได้ของถูกนะฮะ โอ้โห สุดยอดเลย แล้วก็เดี๋ยวไปปล่อยอีกทีพรุ่งนี้ก็ยังได้นะ สิบ ล้าน แล้วก็จบอีเวนต์นะก็น่าจะปล่อยได้แพงกว่านี้ อยู่ที่ สิบเอ็ด สิบสอง ล้านประมาณนี้นะครับผม ก็คร่าวๆข่าวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมีข่าวอัปเดตมาให้อีกทีหนึ่งนะฮะ ถ้ามีข่าวใหม่มาเราจะรีบเอามาลงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ